ซื้อมาให้ครอบครัวทานเนาะค่ะ
ไม่ถึง กี่โมงอ่ะบ่ายสองก็เร็วอ่ะ
เป็นหมี่ขาวค่ะเป็นหมี่ขาว
พี่ตื่นกี่โมงอ่ะ 13
นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ชมนะคะ
นะ ทำไมอ่ะ
กินน้ำโค้กกับอีซูจันแล้วก็สปริงน้ำเปล่านั่นแหละ
นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ชมนะคะ เขาก็จะจัดผักเป็นถุงๆใส่ให้นะคะ ก็เป็นร้านค่ะเป็นร้านประจำที่เราเคยทานนะคะก็นั่งทานกับพื้นนี่แหละค่ะเพื่อนๆบ้านๆนะคะ อีกคนหนึ่งก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะหมูน้ำใส ก็เป็นร้านค่ะเป็นร้านประจำที่เราเคยทานนะคะก็นั่งทานกับพื้นนี่แหละค่ะเพื่อนๆบ้านๆนะคะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆดู
บ่ายสองก็เร็วอ่ะ
เป็นหมี่ขาวค่ะเป็นหมี่ขาว
พี่ตื่นกี่โมงอ่ะ 13
ค่ะก็แบบบ้านๆค่ะนั่งทานกับพื้นนี่ค่ะ น้องแม่เขาจะทาน
ขนมจีบ
ขนมจีบค่ะขนมจีบ
แม่ตื่นกี่โมง
เขาก็จะจัดผักเป็นถุงๆใส่ให้นะคะก็แบบบ้านๆค่ะนั่งทานกับพื้นนี่ค่ะ แบบบ้านๆค่ะบ้านๆบ้านเราเนาะบ้านนอกเราวิถีชาวบ้านค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชม สวัสดีค่ะ น้องแม่เขาจะทาน
ขนมจีบ
ขนมจีบค่ะขนมจีบ
แม่ตื่นกี่โมง
พาหลานๆเป็นวันอาทิตย์นะคะเนาะ พาหลานๆ กินก๋วยเตี๋ยวค่ะส่วนน้องแม็กกินอะไรเนาะน้องแม็ก
ขนมจีบ
อีกคนหนึ่งก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะหมูน้ำใส ขับ รถไปซื้อมานะคะขับ ก็เป็นร้านค่ะเป็นร้านประจำที่เราเคยทานนะคะก็นั่งทานกับพื้นนี่แหละค่ะเพื่อนๆบ้านๆนะคะ ของย่าก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ ค่ะเตี๋ยวน้ำตกไก่เนาะ ของร้าน ขับ รถไปซื้อมานะคะขับ ไป
หายไปไหน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พา ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะก็ มื้อเที่ยงก็ออกจะบ่ายๆนะคะ ออกจะบ่ายๆหน่อยเนาะ ขับ รถไปซื้อมานะคะขับ
บ่ายสองก็เร็วอ่ะ
เป็นหมี่ขาวค่ะเป็นหมี่ขาว
พี่ตื่นกี่โมงอ่ะ 13
นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ชมนะคะเหมาะกับเตี๋ยวเรือ ไปเลยจ้า อร่อยอร่อยค่ะอร่อย ก็ น้องแม่เขาจะทาน
ขนมจีบ
ขนมจีบค่ะขนมจีบ
แม่ตื่นกี่โมง
นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ชมนะคะ ก็เป็นร้านค่ะเป็นร้านประจำที่เราเคยทานนะคะก็นั่งทานกับพื้นนี่แหละค่ะเพื่อนๆบ้านๆนะคะ ค่ะก็แบบบ้านๆค่ะนั่งทานกับพื้นนี่ค่ะ ลองกินดูสิ นี่ค่ะ
อร่อย
เป็นวันอาทิตย์ค่ะเป็นวันอาทิตย์ก็พาครอบครัว
เองตื่นยัง
แซ่บๆด้วยกัน น้องแม่เขาจะทาน
ขนมจีบ
ขนมจีบค่ะขนมจีบ
แม่ตื่นกี่โมง
ไม่รู้
เช้าก็พี่
ขับ รถไปซื้อมานะคะขับ ก็เป็นร้านค่ะเป็นร้านประจำที่เราเคยทานนะคะก็นั่งทานกับพื้นนี่แหละค่ะเพื่อนๆบ้านๆนะคะ จะ2 กิโลค่ะ
น้ำอะไรบ้าง ไปดู
มีแต่น้ำเปล่า
เนี่ยน้ำเปล่า
พริกค่ะนี่พริ่กค่ะ
ไม
เขาก็จะจับผักเป็นถุงๆใส่ให้นะคะ ลองกินดูสิ นี่ค่ะ
อร่อย
เป็นวันอาทิตย์ค่ะเป็นวันอาทิตย์ก็พาครอบครัว
เองตื่นนี่
จีบ
ขนมจีบอ้าว ขยับมานี้หน่อยนะ ขนมจีบ ค่ะก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ของเขานี่ค่ะ นี่ค่ะ ไก่ค่ะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆดู ใส่ไปเลยจ้า อร่อยอร่อยค่ะอร่อย ก็ จะให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆดูอีกคนหนึ่งก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะหมูน้ำใส
นะ ทำไมอ่ะ
กินน้ำโค้กกับอีซิกันแล้วก็สปริงน้ำเปล่านั่นแหละ
ซื้อมาให้ครอบครัวทานเนาะค่ะ
ไม่เคย กี่โมงอ่ะ
จะ2 กิโลค่ะ
น้ำอะไรบ้าง ไปดู
มีแต่น้ำเปล่า
เนี่ยน้ำเปล่า
พริกค่ะนี่พริ่กค่ะ
ไม
หลานๆเป็นวันอาทิตย์นะคะเนาะ พาหลานๆกินก๋วยเตี๋ยวค่ะส่วนน้องแม็กกินอะไรเนาะน้องแม็ก
ขนมจีบ
ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะก็ มื้อเที่ยงก็ออกจะบ่ายๆนะคะ ออกจะบ่ายๆหน่อยเนาะ ของย่าก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ ค่ะเตี๋ยวน้ำตกไก่เนาะ ของหลาน ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะก็ มื้อเที่ยงก็ออกจะบ่ายๆนะคะ ออกจะบ่ายๆหน่อยเนาะ จะ2 กิโลค่ะ
น้ำอะไรบ้าง ไปดู
มีแต่น้ำเปล่า
ไม่
พริกค่ะนี่พริกค่ะ
ก่อน ไม่
ใส่ไปเลยจ้า อร่อยอร่อยค่ะอร่อย ก็ ลองกินดูสิ นี่ค่ะ
อร่อย
เป็นวันอาทิตย์ค่ะเป็นวันอาทิตย์ก็พาครอบครัว
เองเคยเห็น
ก็เป็นร้านค่ะเป็นร้านประจำที่เราเคยทานนะคะก็นั่งทานกับพื้นนี่แหละค่ะเพื่อนๆบ้านๆนะคะ กับเตี๋ยวเรือ อีกคนหนึ่งก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะหมูน้ำใส ขนมจีบอ้าว แบบอันนี้หน่อยนะ ขนมจีบ ค่ะก็เป็นก๋วยเตี๋ยวอีกคนหนึ่งก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะหมูน้ำใส กินไป